ลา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 วู้ฮู้วันนี้เราสัตว์มารายงานตัวแล้วจ้า ตัวแรกเลยวู้ฮู้ buffalo พี่ควายของเรา buffalo ควาย green buffalo ว้าวแน่ไปเดินชนพี่วัวจะชนพี่วัวออกมาเดินนั่นด้วยสิ cow วัว เอาพี่วัวไม่ติด งั้นพี่วัวฝากยืนไว้ตรงนี้ก่อนนะอามา elephant ช้าง เจ้าช้างหรือเจ้าหมูเนี่ย ไปเลย มาแล้วเดินมาข้างหน้าหน่อยสิ มาอีกตัวแล้วจ้า DOG DOG สุนัขพี่ควายของเราขาเป๋เลย ว้าว ZEBra ฮีมาแล้วจ้าฮี ZEBra ม้าลายกับ dog สุนัข dinosaur ไดโนเสาร์เราเอาพี่ใหญ่ไดโนเสาร์มาเดินกับ น้องเล็กไดโนเสาร์ดีกว่า ว้าว ว้าว สู้กันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครจะล้ม ดูดูสิ ใครจะล้ม ชิต้าชิต้าเชียร์ใคร
เชียร์เชียร์สีฟ้า
เชียร์ไหน สีฟ้าอ้ายเสมอเลย ล้มคู่ <laughs> มา แล้ววันนี้เราจะเลือกเปิดกล่องตัวไหนกันดีนะ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา เลือกเจ้าปลา NEMO ดีกว่า ว้าว วันนี้ที่กล่องมันเป็นสีเหลืองนะ เรามาลุ้นกันดีกว่า เราจะเปิดได้สีอะไร พร้อมหรือยัง โอ้ มีสีเหลืองกับสีส้มนะ หนึ่ง สอง หางมาแล้ว หางมาแล้วได้ได้สีส้มจ้า ว้าว วู้มีเพลงด้วย โอ้โห อย่างเฟี้ยว อย่างนี้มาเดินกับสิงโตทะเลดีกว่า bye bye และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดติดตามมานะจ๊ะ แถมอีกตัว เจ้าลิงตีลังกาถือกล้วย bye bye ติดตามพวกเราด้วยนะ กดติดตามมานะจ๊ะ bye bye